สวัสดีค่ะ เรามาอัปเดต Pi Network กันนะคะ เป็นข่าวสารล่าสุดนะคะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดของ Mainnet นะคะ ฉะนั้นเราต้องมาสร้างกระเป๋า Pi Wallet นะคะ แล้วก็ทำการโอน Pi ของเราเข้าไปเก็บไว้ ก่อนวันที่ 14 เดือน 3 2022 ตาม 4 ขั้นตอนนะคะ
ค่ะไปที่ 3 ขีดด้านซ้ายเลยนะคะ คลิกไปที่ 3 ขีดนะคะ แล้วก็เลือก Mainnet นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีรายการให้เราเลือกทำตามลำดับ 4 ขั้นตอนนะคะ ค่ะให้คุณเลือกตามขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อจะได้โอนพายของคุณในโมบายหรือว่าในมือถือของคุณนะคะ เข้าไปใน Mainnet นะคะ
1 ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ในมือถือของเรานะคะ ใน Play Store นะคะ เพื่อเปิดกระเป๋า Pi Wallet นะคะ จากแอปที่เราสามารถเข้าถึง Pi ได้
ค่ะ แล้วก็ยืนยันตัวตนของคุณใน Pi Wallet นะคะ
2. สร้างกระเป๋า Pi Wallet ให้เสร็จเพื่อจะได้จัดเก็บ Pi บน Pi Blockchain นะคะ ค้นหาแอป Wallet ในเบราว์เซอร์ของ Pi นะคะ 3. การยืนยัน Pi ของคุณแล้วก็กระเป๋านะคะกระเป๋า Pi Wallet ของคุณนะคะ ก็ต้องยืนยันก่อนนะคะ แล้วก็ 4 ตัดสินใจว่าจะล็อก Pi ทั้ง 4 รายการนะคะ ก่อนการโอนยอดคงเหลือในมือถือนะคะ ไปยัง Mainnet คุณสามารถที่จะล็อกยอดคงเหลือที่สามารถโอนได้ส่วนหนึ่ง โดยสมัครใจเพื่อขุดในอัตราที่สูงขึ้นในภายหลังนะคะ การถ่ายโอน Mainnet นะคะ จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าคุณจะยืนยันนะคะ 5. การยืนยันตัวตน KYC หรือ KYC นะคะ คุณจะต้องยืนยันตัวตนเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นของการโอนยอดคงเหลือบนมือถือของคุณนะคะ ไปยังบล็อกเชนของ Mainnet ในแอป KYC ในเบราว์เซอร์ PI เพื่อยืนยันตัวตนของคุณ และส่งใบสมัคร KYC ของคุณ ผลลัพธ์ KYC จะขึ้นอยู่กับการยืนยันตัวตน ชื่อของคุณตรงกับบัญชีพายของคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็ คุณสามารถที่จะเชิญเพื่อนหรือทีมของคุณนะคะ เพื่อโอนพาย ให้กัน
ค่ะก็เป็นการใช้ Google แปลนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปแปลดูนะคะ Pi Wallet หรือ Pi Coin นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีมูลค่านะคะ เมื่อเข้าสู่ตลาดบิตคอยแล้ว คาดว่าไม่ต่ำกว่า1เหรียญต่อ100 ดอลลาร์นะคะ หรืออาจจะสูงมากกว่านะคะ คาดว่าจะเข้าสู่ตลาดประมาณเดือน 6 วันที่ 28 นะคะ ก็มารอติดตามชมอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ